ครับ สวัสดีครับ พบกับสุดเขตสวนเกษตรอินทรีย์ครับ ก็ต้องขอโทษขออภัยทุกๆท่านด้วยนะครับ ที่คลิปที่แล้ว กำลังถ่ายทำอยู่ดีๆ ก็คือ เวลาหมด <laughs> เวลาหมดก็เลยตัดคลิปไปแล้วก็ยังไม่ได้ล่ำลากับท่านผู้ชม ก็คือเราก็ มาดูสวน ของ แอดมินเอง เพิ่มเติมครับ ก็คือ ดูต่อเนื่องกันไปเลย เป็นคลิปที่สองครับ ก็คือตัวนี้จะเป็น กระท้อนปุยฝ้ายกำลังออกดอกแตกเต็มเลยครับ ตอนนี้ก็ดอก ออกเต็มแล้ว แล้วก็ผมก็เลยทดลอง ทดลองตอนกิ่ง ตอนกิ่งไว้ สามสี่ กิ่งก็ตอนนี้เขากำลังออกราก กำลังเริ่มแตกรากรากแต่ว่าก็ รากก็น่าจะใช้ได้ครับ เพราะว่าปกติผมจะลองทดลองดูว่าการที่เราตอน มันจะได้ผลหรือเปล่า ก็ถือว่าเป็นมีผลเป็นที่น่าพอใจครับ มีรากแตกมาทั้ง สามกิ่งสี่กิ่งที่ตอนทิ้งไว้ก็ได้ประมาณเกือบเกือบจะสองเดือนแล้วครับ เริ่มเห็นรากขาวๆงอกออกมา เป็นกระท้อนปุยฝ้ายครับ ต้นนี้ ใช้เวลาเกือบเกือบจะสี่ปีได้ครับ แต่ว่าเขา ต้นใหญ่มากแล้วก็ลูกดกมากอย่างปีที่แล้ว ครับ ผมก็เดินดูไปเรื่อยๆครับ ในรอบ พื้นที่นี่ก็จะเป็นพวกมะนาว ครับถัดมานี่ก็จะเป็นพื้นที่ของหลังบ้านครับ ก็จะเป็นตัวนี้จะเป็นมังคุดครับ เขาเริ่มแทงดอกให้เห็นแล้ว ก็คือปีตั้งเป็นตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ ปีนี้ก็เริ่มแทงดอกให้เห็นก็ยังไม่มากมายครับ เป็น ต้นนี้ ออกผลตั้งแต่ปีที่แล้ว ก็คือต้นเล็กมาก แต่เขาก็ยังให้ผลผลิตได้ครับ เป็นอะไรที่ กับพื้นที่หลังบ้าน ฝั่งทางนี้ก็จะเป็นต้นส้มโชกุน ต้นนี้ปลูกปีนี้จะเป็น ปีที่สอง เขาก็ เริ่มมีลูกให้เห็นแล้วครับ แต่ว่าลำต้นตัวต้นของเขาเล็กมากเลย ไม่รู้ว่าลูกออกมา ลูกเขาจะลูกโตขนาดไหน ครับ ก็ยังมีมีสองต้นครับ ตอนนี้ผมซื้อมา เอามาปลูกไว้ทำไว้จะทำต้นพันธุ์ ต้นแม่พันธุ์ก็ไว้ทำตอนกิ่งทีหลัง ก็ตัวนี้ก็จะเป็นถั่วฝักยาวที่แม่ปลูกไว้หลังบ้าน ก็ เดี๋ยวก็เขากำลังจะเริ่ม มีดอกแล้วครับ ก็อีกสักพักก็คงจะได้เด็ดกินกันละ <laughs> แล้วตอนนี้ก็ นี่จะเป็นต้นชมพู่ครับ ผมปลูกไว้เดือน พฤษภาคมปีที่แล้ว ก็คือตอนกิ่งจากต้นพันธุ์ใหญ่ กิ่งใหญ่ของอยู่หลังบ้าน ก็คือเอามาปักชำไว้ แล้วก็ปีนี้เขาก็เริ่มออกดอก เริ่มออกดอกให้เห็นแล้วครับ ออกดอกให้เห็นดกมากแล้วก็เริ่มบานแล้วแล้วก็อีกสักพักหนึ่งเราก็เริ่มทำการห่อได้เลย ครับเป็นให้ผลผลิตเร็วมาก ต้นเงาะ ปลูกปีนี้เป็นปีที่สองครับผมลงปลูกตั้งแต่เดือน อ่าเดือนพฤษภาคมจะครบสองปีเขาก็เริ่มมีดอกให้เห็นแล้วเงาะก็จะเป็นทาบกิ่ง ครับเป็นทาบกิ่งมา ก็พื้นที่หลังบ้านก็จะมีมะม่วง มีมะม่วงมี ลิ้นจี่ลิ้นจี่ต้นนี้นะครับที่ว่าเอ่อเขาบ้าใบ เขาไม่ออกดอก ครับ ก็ กำลัง หาวิธีทำอยู่ ครับต้นนี้จะเป็นมะม่วง ใช้เมล็ดเพาะ ใช้เมล็ดเพาะแล้วก็ผมก็ ทำการเปลี่ยนกิ่งต่อกิ่งต่อยอดเปลี่ยนยอดใหม่เอาสายพันธุ์ที่เราชอบเอาสายพันธุ์ที่เรา อยากกินอ่าก็คือต้นหนึ่งเราก็ใช้ กิ่งนี้จะก็จะเป็นน้ำดอกไม้แล้วกิ่งนี้ผมก็เอาเขียวเสวยมาต่อแล้วพอเขาสักพักหนึ่งพอเขาติด สักอาทิตย์หนึ่งหรือสองอาทิตย์หนึ่งเราค่อยมาเปิดปากเขาแล้วก็ตัวนี้ต้นนี้ ผมตอนไว้แล้วก็ ติดแล้ว และทีนี้ก็จะทำการตัด ตัดต้นที่อยู่ข้างๆที่เราไม่เอาเพราะที่จะให้น้ำเลี้ยงตัวนี้ก็คือให้มาเลี้ยงต้น ที่เราเป็นสายพันธุ์ที่เรานั่นให้มันใหญ่ขึ้นให้มันโตให้แข็งแรง เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ตัดเราไม่แต่งก็คือมันก็จะอยู่อย่างเงี้ย เพราะว่ามันจะมีน้ำเลี้ยงมาช่วยของต้นเก่า เป็นเป็นกิ่งเก่าของเขา ครับพื้นที่ตรงนี้ก็จะเป็นหลังบ้านเป็นสระน้ำ ก็ฝั่งด้านข้างของสระก็จะปลูกเป็นข่าแดงครับ ก็ปลูกไว้ปีที่แล้วก็กินไม่ไหว <laughs> กินไม่ทัน อ, ออกเต็มเลยครับก็ตอนนี้ก็เอาเตรียมไว้ขยายไปทำไว้ที่สวน ก็คือจะขุดออกให้หมดแค่หมดแล้วก็ที่เหลือไว้ก็จะนิดหน่อยแล้วก็ตัวนี้ก็จะทำเป็นแปลงข่าเป็นข่าแดงทานหน่อ แต่พอกินไม่ทันครับตอนนี้ก็เป็นสระหลังบ้านก็ พื้นที่ ประมาณหนึ่งงาน ก็ขุดจาก ใช้แมคโครขุดแล้วก็เอาดินทั้งหมดนี้ขึ้นมาถมด้านข้าง ก็จะมีปลาก็จะเป็น ปลาธรรมชาติแล้วก็ เป็นปลาช่อนปลาดุกปลานิล ปลายี่สกที่เป็นปลาปล่อยธรรมชาติของเราก็เดี๋ยวในคลิปต่อๆไปผมก็จะเอาขึ้นมาดู ขึ้นมาให้ท่านผู้ชมได้ดูว่าปลาในสระเนี่ยจะตัวใหญ่ขนาดไหนแต่ว่าพอกลางคืน รู้สึกว่าจะมีปลาช่อนตัวใหญ่ๆอยู่หลายๆตัว ครับตอนนี้ก็เป็นฝรั่ง ต้นฝรั่งผมก็ตอนกิ่งไว้แล้วก็พอที่จะตัดชำแล้วพอตัดชำแล้วก็จะแต่งให้เขา กำลังแทงดอก ก็จะมีมดมีแมลงเข้ามา ครับต้นนี้ก็จะเป็นลำไยลำไยพันธุ์อีดอ ก็ปีที่แล้วก็เป็น ดอก แต่ปีนี้ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นเขาแทงใบอ่อนขึ้นมา ก็น่าจะไม่ได้กิน ปีนี้ยังไม่ออก ครับตัวนี้ก็จะเป็นมะม่วง มะม่วงก็ที่ผมเปลี่ยนสายพันธุ์ก็คือกิ่งนี้ ท่านผู้ชมอาจจะ อาจจะงงว่าทำไม ต้นเดียวกันแต่กิ่งนี้มีดอกแต่กิ่งนี้ไม่เป็นดอกข้างบนก็คือตัวตัวบนน่ะก็คือจะเป็นสายพันธุ์ของเขา แต่ว่า กิ่งที่ ที่มันออกดอกก็คือจะเป็นน้ำดอกไม้สีทองผมใช้การเปลี่ยนยอด ตั้งแต่ปีที่แล้ว ตั้งแต่ปีที่แล้วนี่ก็น่าจะครบหนึ่งปีพอดีก็คือเขาก็ ออกดอกให้เขาเห็นเขาเห็นก็คือน่าจะมีโอกาสได้กินได้ชิม ครับต้นนี้ก็จะเป็นมะม่วงของ อ่าต้นนี้ เป็นมะม่วงเขียวเสวยมะม่วงเขียวเสวยก็คือซื้อมาปลูก อ่าจริงๆแล้วนี่คือซื้อมาตั้งแต่ตอนที่ขุดสระลอกบ่อครั้งแรก ซื้อมาสองต้น อ่าก็คือต้นนี้แล้วก็อีกต้นอีกฝั่งหนึ่งที่เป็นต้นใหญ่ แล้วก็ส่วนที่เหลือก็จะเป็นเอาเม็ดปลูกแล้วก็ เปลี่ยนถ่ายยอดเอา ครับก็ ในส่วนของ สวนหลังบ้านสวนบริเวณหนึ่งบ้านนะครับก็ มีให้ท่านผู้ชมได้ชมกันแล้วก็คลิปหน้าคลิปต่อๆไปคลิปหน้านี้คือผมก็จะให้ท่านผู้ชม พาท่านผู้ชมไปดู สวนแตงที่ผมจะเอาต้นไม้ที่ตอนไว้ที่สั่งไว้ เอาไปลงปลูกที่ สวน แปลง จะทำเป็นศูนย์สาธิตการเกษตรการเรียนรู้การเกษตรเพิ่มเติมจากแหล่งชุมชน ครับก็ ในคลิปนี้ก็ ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามา รับชมรับฟังครับก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับ ชาวช่องสุดเขตสวนเกษตรอินทรีย์ครับ ครับก็ท้ายนี้ก็ขอขอบคุณทุกๆท่านครับ ให้ร่ำให้รวยให้ร่ำให้รวยครับขอบคุณครับ